ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องสไลด์วะ
ต้องมาได้มาได้มา
ต้องผม
โอ้ย
โว้
ไป
โอ้ชัวร์ รออยู่มันรออยู่
กายมันเล่นอยู่นะ ไป
มันตี
สกุลออกแล้ว
ตรงบันไดแล้วมั้งพี่ฟองมันมีบ้องนะ
ไปน็อก มีคนโดดเข้าห้องกูมาห้องกูห้องกู
มาหนึ่งน็อตมาหนึ่งมาหนึ่ง
น็อกแล้วน็อกหนึ่งน็อกแล้ว
เอ้ยรถมาสอง โดนยิงเจ็บมาก
เข้าไปข้างในแล้ว
เฮ้ย น็อกว่ามันน็อกว่า
ขาวขาว ผมขาวเจ็บมาก เฮ้ยโดนไฟน่ะ
ไปแล้ว
เอาไฟแล้ว
บ้านซ้าย
ขอเจ็บไปขอวิ่งลงมา ขอน็อกตัวนึง
นี่
ตามพี่มาตรงพี่น่ะ
ไม่
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเนี่ยใคร
ไม่เอาข้างล่างก่อน
น็อกแล้วน็อกแล้ว
สตรีมที่นี่
น็อกสามน็อกแล้วน็อกสามน็อกแล้ว
เอา